ฮัลโหลทุกคนสวัสดีจ้า สาวๆทักทายค่ะคุณแม่ เราให้เห็นนะคะแม่ไม่เอาก็ปวดคอเลยว่าจริง วันนี้นะคะมาบอกข่าวสำหรับสาวๆทุกคนสาวก 2TWhite นะคะฮัลโหล คือว่าวันนี้จะบอกว่า 2TWhite ของเรานะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายได้มากกว่าเดิมแล้วนั่นก็คือมีขายอยู่ที่วัตสันนะคะ แล้วก็อีฟอนบอยหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ นั่นคือตัวนี้นะคะ เข้าไปซื้อก็สามารถเข้าไปจีบจับเลือกดูกันได้ แล้วก็ไปดูเฮ้ยสรรพคุณดูว่าเฮ้ยที่แอนนี่พูดมันจริงหรือเปล่าวะมันดีจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยลองทดลองใช้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ต้องมีรูปพวกเราสี่นางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะมาใช้เฮ้ยมันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แล้วก็อย่างประเทศไทยเราอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีน้ำมันไม่ทำให้หน้ามันทาไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ คือว่าจะช่วยบำรุงผิวของเราทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และตอนนี้พูดเลยว่าเทรนด์ผู้หญิงหน้าสดมาแรงมากในปี 2015 นะพูดเลยว่าการแต่งหน้าของเรานะคะผู้หญิงที่จะสวยสุดนั่นคือแต่งหน้าน้อยสุดพูดเลยนะคะ ซึ่งทุกวันนี้แอนสามารถทำได้เพราะว่าแอนปล่อยหน้าสดไปมหาลัยทุกวันเลย <laughs> นี่คือตัวนำเทรนด์ของโลก เออ ดีเนาะ ดีเนาะ นะคะ สมัยนี้ผู้หญิงแต่งหน้าน้อยถือว่ามาวินนะคะ โอเคนะ สนับสนุนให้ผู้หญิงไทยนั้นสวยแบบไม่ปกปิด โอเคป่ะ นะคะ ก็ต้องมีครีมที่ดี สินค้าที่ดีนะคะ เลือกใช้ให้ถูกกับสภาพผิวของเรา แต่ตัวนี้นะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวพูดเลยนะคะ หาซื้อได้ตามบริษัทแล้วทุกสาขานะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากด้วยนะ ของดีเวอร์จริงๆ จุ๊บจุ๊บ
네가 bad girl good girl 이건 상관없 나를 힐끔힐끔 쳐다보지 마. Ironic.